ครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะ ผู้มีน้ำใจทุกคนแล้วก็ยังยังมีอีกเยอะเลย อยากฝากผู้ที่มีสตางค์เยอะๆนะ อย่าไปเก็บไว้มากนะเดี๋ยวมอดมันจะกิน นะบอกว่าเอามาช่วยพี่น้องประชาชนยามที่ลำบาก เพราะว่าในหลายในหลายร้อยหลายร้อยปีจะมีไอ้เรื่องแบบนี้ครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ถือว่าเป็นทั้งโลกเป็นทั้งโลกเนี่ยโอ้โหผมคิดว่าน่าจะเป็น น่าจะหลายร้อยปีหรือเป็นพันปีนะจะมีแบบนี้ครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นครั้งนี้ถือว่าถ้าผู้ใดช่วยกันคนละไม้ละมือเอาเงินเอาทองมาช่วยกันซื้อข้าวสารอาหารแห้งกันให้กับพี่น้องประชาชนในยามลำบากเนี่ยผมบอกว่าครั้งนี้ถือเป็นกุศลครั้งใหญ่ที่สุด จะหาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ผมมองว่า อีกน่าจะอีกหลายร้อยปีหรืออีกเป็นพันปีก็ได้อาจจะเกิดอีกครั้งหนึ่งนะนั้นก็ฝากนะวิงวอน ผู้มีเงินนะ ก็ช่วยกันรวบรวมซื้อข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยไปบรรเทาพี่น้องประชาชนนะมาอยู่ในพื้นที่ชลบุรีเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมทำให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน มารวมกันอยู่ในจังหวัดชลบุรีเนี่ยเยอะมาก นะครับเป็นล้านล้านคน เพราะนั้นฝากฝากผู้ใจบุญทั้งหลายนะช่วยคนในพื้นที่ก็ดีนะช่วยคนในจังหวัดชลบุรีก็ดี หรือช่วยคนที่มาอยู่ในจังหวัดชลบุรีก็ดีเพราะ พี่น้องประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยตอนนี้อยู่พักในหอบริเวณเนี่ยตำบลหนองไม้แดงดอนหัวล่อไปยันพันทองเนี่ยนะฮะหรือศรีราชาอะไรเนี่ยบ้านบึงเนี่ยนะฮะเป็นล้านล้านคน ลำบากมาก ข้าวปลาอาหารในครัวเรือนเขาเนี่ยแทบไม่มีติด นะครับเขาก็หุงกินประทังกันไปวันๆนะตอนนี้อยากอยากวิงวอนในช่วงที่เขาทำงานไม่ได้ คิดว่าอีกไม่อีกไม่น่าจะเกินเดือนสองเดือนก็น่าจะดีขึ้นแต่ช่วงนี้เขาลำบากกันมากนะอยากฝาก ผู้ใจบุญผู้ที่มีสตังค์เยอะๆนะมาช่วยกัน นะครับติดต่อผมมาก็ได้หรือซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาก็ได้เดี๋ยวผมจะไปช่วยแจก ผมจะไปในทุกพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับฝากฝากไว้นะขอความเมตตาเถอะ ครั้งนี้พี่น้องประชาชนลำบากจริงๆนะครับช่วยด้วยนะช่วยด้วยช่วยกันขอบพระคุณน้องเสือมากฝากน้องเสือไลฟ์สดแล้วบอกพี่น้องประชาชนผู้มีสตังค์เยอะๆทีนะ
แล้วคุณเหมือนก็เท้ากันมาก็
เออ